อานนท์ วันหน้าต่อไป แม้ผู้ใดจะสักการะบูชาเรา ด้วยเครื่องบูชามากมาย สูงค่าแค่ไหน ก็ไม่ชื่อว่าบูชาเราด้วยการบูชาอันยิ่ง อานนท์ ผู้ใดปฏิบัติตามธรรมอันชอบยิ่งนี้ ผู้นั้นจึงชื่อว่าได้สักการะบูชาเรา ด้วยการบูชาอันประเสริฐแล้ว อานนท์ เราจะปรินิพพานในคืนนี้แล้ว อย่าได้คิดว่าพระศาสดาของเราปรินิพพานแล้ว ศาสดาของเราจะไม่มีด้วย เพราะแท้จริงแล้ว ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงและบัญญัติเอาไว้ จะเป็นศาสดาแทนเราต่อไป ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงมีธรรมและวินัย เป็นที่พึ่งเถิด อย่าได้มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย แม้ตถาคตก็เป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น